สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวนหลังบ้านด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับ Thuay_Fu กับคลิป reaction อีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเพลง Golden Hunter นะครับร้องโดยพี่นุ่มเนื่องจากผมเห็นโพสต์นี้ของพี่นุ่มนะครับปึ้ง ไอเด็กขี้ spoil แบบเรา ไม่ใช่เด็กขี้ spoil เด็กขี้อวดพี่ชายแบบเรานั้น จะห้ามใจตัวเองได้ยังไงเราก็เลยจัดการนะครับมาเราจะมาอัดคลิป reaction เพลงนี้ด้วยกันนะครับ Golden Hunter K-pop ร้อง by พี่นุ่มนะครับเป็น Rock Rearrange ด้วย ไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่าเรามาฟังพร้อมกันดีกว่าว่าเพลงนี้เป็นยังไงนะครับมา
I was a ghost, I was alone. 어두워진 길속에
ชอบเสียงพี่นุ่มอ่ะ
Give it the throne, I don't know.
มุมนี้สวยมาก
Queen and I'm meant to be. I lived two lives, tried to play both sides, but I couldn't find my own place. Call the problem child, 'cause I got too wild, but now that's how I'm getting paid. And I'm here to stay. I'm not hiding now, I'm shining like a bird to be. We're dreaming hard, we have so far now, I believe. We're going up, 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 it's our moment.
โอ้เสียงสูงมาก
Gonna be golden. Oh, I'm not hiding now, I'm shining like a butterfly. Oh, our time, no fears, no lies, that's who we're about to be. Waited so long to break these walls down, to wake up and feel like me. Put this past, only the past now, and finally live like a
ผมยังคงพูดเสมอผม lovely เสียงพี่นุ่มมาก
No more hiding, I'll be shining like a born to be. 'Cause we are hunters, voices strong enough. No, I believe.
โอ้ เสียงสูงมาก
I'm not hiding now. I'm shining like a butterfly. Oh, I was on no fears, no lies, that's who we're about to be. You know we're gonna be golden. We're gonna be,
โอ้ย เสียงพี่นุ่มดีมากเลย
going. You know it's our no fears, no lies, that's who we're about to be.
โคตรเท่พี่นุ่มโคตรเท่พี่นุ่มโคตรสวยพี่นุ่มโคตรเลิศโคตรดีเลยเฮ้ยมีความสุขมากแม่งเอ้ยพี่นุ่มนี่แหละคือแม่งแบบต้องเป็นพี่นุ่มร้องจริงๆคือพี่นุ่มแบบส่งอารมณ์สุดมากผมชอบจังหวะพี่นุ่มแบบขึ้นไฮโน้ตมากเลยอ่ะคือเป็นผู้ชายที่ผมมีความรู้สึกว่าผมฟังแกร้องกี่ครั้งอ่ะผมก็ขนลุกตลอดเลยเพราะแกแบบคือใส่อารมณ์เต็มคืออยากให้เห็นแขนผมมากคือตอนนี้แขนขนลุกจริงๆเฮ้ยคือแบบเฮ้ยมันดีผมชอบเอาจริงๆมันเป็นท่อนที่แบบหลายๆคนมักจะเรียกว่าอะไรตกมาใต้เพราะเอาจริงๆผมมองมันเป็นท่อนที่ร้องยากชิบหายเลยแล้วแบบผมแบบอ้าปากแล้วล่ะอย่าใกล้อย่าใกล้พี่นุ่มเออปึ้งมากชอบอะ
No, I believe we're going up, up.
เนี่ยคือเอาจริงปะคือฟังท่อนแรกมาอ่ะทุกคนไปฟังพร้อมกันตอนแรกอ่ะผมฟังอันเนี้ยผมว่าสูงแล้วอ่ะอันนี้ช่วงแรกใช่ไหมที่พี่นุ่มร้องตรงท่อนแรกๆฟัง
We're dreaming hard, we have so far now. I believe we're going up, up, up. It's our moment. You know that gonna be glowing, gonna be golden. Oh, up, up, up and over.
เนี่ยว่าสูงแล้วไปฟังท่อนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งแกมาฟังพร้อมกันอันนี้อะไรว่าสูงแล้วนะ
'Cause we are hunters, voices strong enough. No, I believe we're going up, up, up. It's our moment. You know that gonna be glowing, gonna be golden. Oh, up, up, up and over voices. You ain't got just love it. Gonna be golden. Oh, I'm not hiding now. I'm shining like a butterfly.
Oh, I was no fears, no lies, you know we gonna be, gonna be, gonna.
คือแบบ ปึ้งหูคือโคตรสวยแล้วอะ พี่ผมโคตรดีใครยังไม่ได้ฟังนะครับก็ไปฟัง พี่เวอร์พี่นุ่มร้องกันได้นะครับเต็มๆคือณเพลงณจังหวะนี้เพราะมันเป็นคลิป reaction ของผมมันก็จะมีเสียงผมแทรก อยากฟังพี่นุ่มแบบ นั่งขนลุกด้วยตัวเองก็จัดการเลยนะครับแล้วก็ใช่นะครับ ใครดูคลิป reaction ผมอยากแชร์นะครับทุกคนมาทำคลิป reaction พี่นุ่มเพลงนี้กันอยากรู้ทุกคนขนลุกเหมือนผมไหมมีใครทำบ้างก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ อยากดูด้วยเหมือนกันแบบแม่งดีว่ะพี่กูโคตรเก่ง ขอโทษเสียงเก้าอี้ดังปะ คือบัลลังก์ผมใกล้จะพังแล้ว <laughs> เฮ้ยคือแบบจริงๆแล้วคือแบบเอาจริงๆปะ พี่นุ่มมุมเนี้ย โคตรสวย โคตรชอบเลยว่ะชอบพี่นุ่มมุมนี้มาก เนี่ยดูดิ คือแบบอาร์ตสวยมากสวยตาแตกแล้วแบบคือคนทำ MV คือแบบรู้จุดที่แบบมองแล้วผมจะมีความขนลุก มีความแบบเขินหน้าร้อนไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้ใครเขินบ้างไหมแต่แบบผมชอบอะผมชอบมากเลย เป็นเพลงที่แบบ ปึ้งรู้สึกมีแสงประกายออกหูความสุขมันจะล้นออกจากปากนะครับก็สำหรับใครนะครับดูคลิปนี้ชอบหรือไม่ชอบก็มาคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย ฮิ